สวัสดีครับ พบกับดัมแมนเรซซิ่งครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ ก็มาดู SANY ครับเนี่ย SANY 215C นะ เพิ่งแกะกล่องมา ได้ไม่ถึง1 เดือนครับสำหรับคันนี้ จัดงานอ่างเก็บน้ำครับนี่ กับทีมงาน ทรัพย์อุไรนะครับ แถวแถวเฉลิมพระเกียรติ รถก็ ใช้จากอู่สงวนศักดิ์ ตอนนี้มี2 คันครับเอามาวิ่งทำทางก่อนนะ ตอนนี้เปิดทางใหม่ หลังจากที่ล็อกที่แล้วเสร็จไปแล้ว 13,000 คิวครับ นี่จับล็อก2กับ SANY 215C เอาสัญญาณออกตัวแล้วครับ เจ้าฮีโน่เมกา 210ดินจะน่วมครับก็ต้องทำทางออกไปก่อนนะ ตอนนี้เอาดินดานปูทางละ ก็เปิดดินโคลนออกไปก่อนครับ แล้วก็เอาดินดานปูทางนะ ราคาที่แกะมา ก็อยู่ที่3.5 ล้าน นิดๆครับ สำหรับค่าตัว ของ SANY SY 215 นะ ก็ถือว่า เป็นที่นิยมกันครับสำหรับ SANY รุ่นนี้ ใช้กันเยอะครับ ตอนนี้นี่ เห็นเยอะเลย อ้าว โอ้ก็จะมีลื่นๆครับ นี่ถอยรถเปล่ายังถอยยากนะ ก็ถือว่าฝนตกแล้วก็ลื่น สำหรับทีมงานนี่ก็ทำงานยาก แต่ปูทางได้แล้วก็สบายครับ โอ้จมอีกแล้ว รถเปล่าครับยังเอาตัวไม่รอดนะ เอาไม่รอดครับ ลงมาแล้ว ไปไม่ไหว ขนาดรถเปล่านะครับเนี่ย เอาพี่SANYมาช่วยละ ต้องมีแต่ตูดหน่อยครับ โอ้ ไม่ไหวนะ ถือว่าต้องส่งยาวครับงานนี้ ไม่จมนะแต่ว่าลื่น ก็ถือว่าพอได้อยู่ เอาแตะซ้ำครับ เอาไปแล้ว ตอนนี้เท่าแก่สั่งแล้ว เอาดินแห้งปูก่อน ไม่ไหวครับ ขึ้นฝั่งนู้นไม่ไหวต้องลงล่างอย่างเดียว เปิดบ่อใหม่ก็จะหนืดหน่อย ดินก็จะเปียกครับ ทีมงานทรัพย์อุไร จากอำเภอเฉลิมพระเกียรติครับนี่ กับเจ้าSANY SY 215 C นะ โอ้ ดูใกล้ๆนี่ใหญ่มากครับ ออกตัวแล้วครับเด็กกล้านะ โอ้ก็จะมีลื่นๆหน่อย ไม่รู้จะไหวหรือเปล่า โอ้สุดยอดครับ ก็ต้องเจาะทางลึกมาอย่างนี้ครับ เพราะว่าหน้าดินเปียกประมาณเม็ดหนึ่งนะ ก็ต้องปูทาง ผู้คนจะได้ขุดนี่ไม่ใช่ธรรมดาครับเนี่ย ทำทางนี่ยาวเลยนะ หลังจากที่เปิดทางฝั่งนู้น ปรากฏว่าวิ่งไม่ได้นะ หนืดยาวครับ งานนี้หนืดยาวมาก ก็เลยต้องเปิดทางใหม่ว่างั้น สำหรับ เจ้า SANY SY 215 คันนี้ครับ กับทีมงาน ทรัพย์อุไร คาดว่าวันนี้น่าจะไม่ได้วิ่ง น่าจะได้วิ่งพรุ่งนี้ครับ ตอนนี้ก็เปิดทางใหม่ไปก่อน ต้องเปิดอย่างนี้ครับ ออกไปประมาณ เมตรกว่าๆจนถึงดินดานนะ ถึงจะวิ่งได้ วิดีโอชุดนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ฝากติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับดัมแมนเรซซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ